เห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้าสว่าง ต้นไม้สวยๆ ฟังเสียงนกไปด้วย เห็นไหมคะ วันนี้ดูบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ มีลมนะคะ มีลม แต่ว่ามีแดด ถามว่าหนาวไหม ถ้าคนที่แบบว่าชอบเหมือนเราเนี่ย เราชอบหนาว แล้วแบบว่าจะรู้สึกว่า ใส่เสื้อหนาๆ เห็นไหมคะ บ้านนี้ชอบดอกไม้ รู้ได้เลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยนี่คนชอบดอกไม้ก็จะทำเป็นกระถางดอกไม้ เห็นไหมคะ แขกไปใครมาก็จะได้นั่นเห็นไหมคะ นี่คือบ้านที่ชอบดอกไม้นะคะ โอ้โห ดอกนี้มีแล้วเหรอ ว้าว ว้าว มีแล้วดอกนี้ นี่แหละ ดอกนี้แหละที่ชอบที่สุดเลย นี่แหละดอกไม้ที่ชอบ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็น อ๋อ เป็นร้านขายของค่ะ มิน่าแหละปลูกดอกไม้ซะสวยเชียวแบบว่าให้ดูสวยงามให้ลูกค้าดึงดูด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ทีนะดอกไม้นี้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ สวยมาก ก็จะมีของขาย อ๋อ ร้านขายของไอ้พวกที่ holiday นะคะ เห็นไหมคะ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ ทุกที่ที่ฮอลแลนด์จะมีดอกไม้สวยๆทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ดอกนี้น่าจะสวยมาก เห็นไหมคะ นี่ดอกสีแดง เห็นไหมคะ ดอกสีแดงสวยมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกสีแดง จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน เห็นไหมคะ นี่ เราก็จะออกไปเส้นนี้ นี่คือ ทางนี้คือทางเดิน คนเดินเล่น แล้วก็พาหมาเดิน นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือสะพาน นี่บรรยากาศสองข้างฝั่งเห็นไหมคะ นั่นคือฝั่งที่เราช้อปปิ้งจ่ายตลาดทุกครั้ง แล้วก็มีตรงนี้นะคะ มาโซนนี้ เห็นไหมคะ เราฝั่งเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นตรงเนี้ย จะบอกเพื่อนๆนะคะ นี่คืออำเภอ อำเภอที่เราแต่งงาน เห็นไหมคะ นี่คืออำเภอ 15 16 หมู่บ้าน ทุกคนแต่งงานหรือว่าเรื่องเอกสารทุกอย่างจะมาที่อำเภอนี้นะคะ 15 หมู่บ้านค่ะ จะมาอยู่ที่หมู่บ้านของเรา นี่คืออำเภอนะคะ อำเภอใหญ่นะคะ อำเภอชาวรอน ที่เนเธอร์แลนด์ เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ 7 โมงกว่าบรรยากาศยังสดใสแบบเนี้ย เห็นไหมคะ สวยมากบรรยากาศเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คืออำเภอที่เราแต่งงานเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราไม่อยากจะไปตรงนั้นเพราะเดี๋ยวรถนะคะ นี่คืออำเภอ ที่เราแต่งงานกับ สามี ไม่ว่าเรื่องหนังสือเอกสารทุกอย่างจะมาที่นี่นะคะ15หมู่บ้านมาที่นี่ที่เดียวค่ะ แต่ที่ทำที่นี่เขาเดินทำอะไรรวดเร็วค่ะ แต่ไม่เหมือนไม่ช้าเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งคือ ต้องอะไรนะ โทรคุย afspraak ก่อนอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าพอไปถึงเนี่ยเขาไม่รับงานนะคะ ที่ฮอลแลนด์อะที่ต่างประเทศน่ะ ก็ต้องโทรคุยนัดจองวันที่จองเวลาก่อนนะคะ มันเสียอย่างตรงนี้บ้านเราน่ะ ไปอำเภอ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อย ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่ต้องโทรนัดโทรจองวันเวลาทุกอย่างค่ะ ก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมากวันนี้เห็นไหมคะ เนี่ยตะกี้ก็ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่โซนบ้านของเรา เห็นไหมคะ ทุกที่จะมีที่สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ รถบัสก็มาแล้วไม่ไปนะคะ รถบัสจะเดิน เพราะที่เราอยู่ใกล้ๆ เห็นไหมคะ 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 รถต้องคอยนะที่นี่นะรถต้องให้คนไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะออก เดินไปบ้านแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศตอน เย็นๆ ที่ฮอลแลนด์ จะถ่ายโซนไหนก็ต้องเห็นที่นั่นนะคะ นี่คือบรรยากาศ อ๋อ ตอนนี้ที่ตรงนี้ป้ายรถเมล์ไม่ให้จอดแล้วนะคะ เขาจะมีบอกด้วยถ้ามีถุงอย่างนี้คือ รถเมล์จะไม่จอด โปรดทราบ คนที่จะลงป้ายรถเมล์นี้หรือจะขึ้นตรงนี้นะคะ จะรู้เลยว่า ไม่ใช่ที่ขึ้น ไม่ใช่ที่ลง เขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ สะดวกสบายที่นี่ ทุกอย่างจะบอกหมด เห็นไหมคะ นี่ ข้างบ้านเองนะคะ นี่เดินกลับบ้านแล้วนะคะ เดินกลับบ้าน เดินใช้บรรยากาศ ตอนนี้ท้องฟ้ายังสดใสอยู่นะคะ แต่อากาศเย็นหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะ แต่ออกจากบ้านแล้วก็ต้อง ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ทุกจุดที่มีที่จอดรถเขาจะทำห้องน้ำไว้ให้ เพราะว่ามีทั้งของคนแบบรถเข็น มีของเด็ก ทุกอย่างจะมีครบหมดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มาเที่ยว ปวดฉี่ปวดอึ สามารถเข้าได้หมด เห็นไหมคะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ มีของคนพิการ มีของเด็ก มีทุกอย่าง สะดวก เห็นไหมคะ ที่จอดรถ ปีนี้ไม่ต้องเสีย ปีหน้าเสียแน่นอน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากบอกเพื่อนๆว่า Welcome to Holland ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เดินกลับบ้านชิวๆค่ะ เดินแบบสบายๆ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ บ๊ายบาย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นบรรยากาศไหมคะ ตอนนี้รถก็เยอะแล้ว คนเลิกงานค่ะ คนเลิกงานเรากลับบ้าน เห็นไหมคะ ฟังเสียงนกไปพลางๆนะคะ ถนนก็จะสะอาดนะคะ ต่างประเทศ จะไม่เหมือนบ้านเรา เนี่ยเขาจะมีรถทำความสะอาดทุก ที่เห็นนะคะ อาทิตย์หนึ่ง3-4 วันอะเห็นนะคะ เห็นไหมคะวิวนี้ก็สวยนะคะไหนเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะวิวสวยไหมคะ